วันครูวิชชาธรรมกาย ที่มาบรรจบอีกวาระในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ วัดพระธรรมกายอิบาราคิ เหล่าศิษยานุศิษย์จึงพร้อมรวมใจเป็นหนึ่ง ร่วมแสดงความกตัญญูกตเวทิตา น้อมสักการะบูชาครู ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ด้วยหมายประกาศบารมีธรรม พระผู้ปราบมารให้เกริกไกล และประกาศถึงความตั้งมั่นในการก้าวตามรอยพระเดชพระคุณหลวงปู่มุ่งสู่ที่สุดแห่งธรรม โดยพิธีภาคเช้า เริ่มด้วยพิธีอาราธนาศีล และพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยผู้แทนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรปรียานุช ซูซูกิ
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
และกัลยาณมิตรปานทิพย์เนโมโต
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลาย
ท่านสาธุชนทั้งหลาย ต่างตั้งใจปฏิบัติธรรม กลั่นกาย วาจา ใจ ให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อจะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้
ปิวินาสันตุอาเสสตุชัยสิทธิธานังลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวัน
พิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์ ถวายภัตตาหาร ณ หอฉันคุณยาย เพื่อบูชาธรรม พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโล พระผู้ปราบมาร ผู้มีบุญได้พร้อมใจกันร่วมประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย
อย่าได้ละเลอเพลอทุกแห่งห น ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยนต์ทางมรรคผล พ้นภัยพาน โอ้ใครหนอ จะสอนสั่งดังท่านได้ เกิดแก่ตายหลายล้านหนไม่อาจหา มาพบแล้วแก้ว
สัมมาสัม
พิธีถวายทองคำ โดยตัวแทนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตร ดอกเตอร์จันยาแสงอรุณ
จันทสรัสสะ
จันทสรัสสะ
มหาเถรัสสะ
มหาเถรัสสะ
สุวรรณรูปัสสะ
กัลยาณมิตรขวัญเรือนวังพระราช
กาลนัฏฐายะ
กรณัฏฐายะ
สุวรรณานิ
สุวรรณานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปริจชามะ
ปริจชามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
กัลยาณมิตรราตรีโยโกยาม่า
มหาทานบารมี
ขอสร้างมหาทานบารมี
ด้วยทองคำบริสุทธิ์
ด้วยทองคำบริสุทธิ์
เพื่อหล่อรูปเหมือน
เพื่อหล่อรูปเหมือน
พระมงคลเทพมุนี
พระมงคลเทพมุนี
สดจันทสโร
สดจันทสโร
กัลยาณมิตรนิตยาขาวขาว
มาร
องค์ที่เจ็ด
องค์ที่เจ็ด
เพื่อนำขบวนธุดงค์ธรรมชัย
เพื่อนำขบวนธุดงค์ธรรมชัย
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับทราบ
จงรับทราบ
ซึ่งการสร้างมหาทาน
ซึ่งการสร้างมหาทาน
และกัลยาณมิตรสมพันธ์มณิวงศ์
ของพระบรมโพธิสัตว์
เขตของพระบรมโพธิสัตว์
ขอความปรารถนาทั้งปวง
ขอความปรารถนาทั้งปวง
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นผลสำเร็จ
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 และได้ร่วมสร้างความปลื้มปิติใจให้ทับทวี ด้วยการสร้างมหาทานบารมี ถวายปัจจัยบูชาธรรม เนื่องในวันครูวิชชาธรรมกาย
ท่านให้ร่มเงาเพื่อให้เราร่มเย็น เชกดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เราร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญา พระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิต
สาธุชนผู้มีบุญ ต่างได้ร่วมใจประกอบพิธีบูชาครู ผู้ค้นพบวิชชาธรรมกาย
กู
พร้อมกับวัดพระธรรมกายที่เมืองไทย
เสียงธรรมนำ
ก็ทำใจหยุดทำใจนิ่งบูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่
ให้เราได้ ใส่ใจสร้างบารมี
ล่วงหน้าไป
อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน
สำหรับท่านที่มาใหม่
ทำอย่างนี้
ก็ขอให้
ทั้งนั่งนอนยืนเดิน อย่าได้ละเลอเพลอทุกแห่งหน ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยนต์ทางมรรคผลพ้นภัยพานมารบีทา
จากนั้นความสงบได้ขยายครอบคลุมทั่วดวงใจของผู้ปฏิบัติธรรม ตามการนำนั่งของพระเดชพระคุณพระภาวนาวิริยคุณ หลวงพ่อทัตตชีโว ด้วยการวางใจเบาสบาย ให้ธาตุธรรม
ท่านให้
สะอาดบริสุทธิ์หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกาย
ร่มเงาเพื่อให้เรา ร่มเย็น เชกดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เรา ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิถี
เพราะฉะนั้น ตั้งใจ
ให้เราได้
กล่าวออกมาจากใจ จากศูนย์กลางกายศูนย์กลางอีงค์พระ
ใส่ใจสร้างบารม อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกาย
ศูนย์กลางดวงแก้ว
คำกล่าวบูชาครู
ภาย
ผู้ค้นพบวิชชาธรรมกาย ดำเนินขึ้นด้วยความปลื้มปิติใจของเหล่าศิษยานุศิษย์ ทุกถ้อยคำล้วนกล่าวออกมาจากใจ พร้อมจะติดตรึงเป็นศรัทธาที่ไม่ถดถอย ด้วยตระหนักแจ้งแก่ใจ ถึงความทุ่มเท สละชีวิตเป็นเดิมพันในการค้นคว้าวิชาธรรมกาย พระเดชพระคุณหลวงปู่ ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย จึงประดุจผู้ให้ชีวิตใหม่ในเส้นทางธรรม แก่เหล่าศิษยานุศิษย์ทุกรูปทุกคน
ต้นธรรม ของวิชาธรรมก ในอายตนะนิพพาน
การได้มารวมใจเป็นหนึ่ง ร่วมประกาศบารมีธรรม ในวาระอันเป็นมงคล ด้วยการเวียนประทักษิณรูปเหมือนหลวงปู่ทองคำ ณ ห้องปฏิบัติธรรมวัดพระธรรมกายอิบาราคิ จากนั้นน้อมนำพานดอกไม้ จุดเทียนบูชาสักการะ และท่านเจ้าภาพผู้มีบุญ กดปุ่มเปิดไฟน้ำพุบูชาธรรม รูปหล่อทองคำ สร้างความปลื้มปิติ และภาคภูมิใจสุดประมาณ นับเป็นมงคลสูงสุดแก่ชีวิตอย่างแท้จริง
ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตร ดอกเตอร์เฮนรี่ สเกเวน ดอกเตอร์จันยาแสงอรุณ ได้กดปุ่มเปิดไฟ เพื่อบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ณ บัดนี้ และขอเรียนเชิญท่านเจ้าภาพที่ติดโบสัญลักษณ์สีเขียว ได้ทำพิธีกดปุ่มเปิดน้ำพุ เพชรมหามงคล เพื่อบูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี
ใครหนอ จะสอนสั่งดังท่านได้ ตายหลายล้านหนไม่อาจหา มาพบ
วันครูวิชชาธรรมกาย
แก้วกายธรรมนำชีวา
คือช่วงเวลาที่เหล่าศิษยานุศิษย์ ลูกหลานหลวงปู่
ด้วยมหา
ได้ย้อนรำลึกถึง
กรุณา
พระคุณอันไม่มีประมาณ เพื่อก้าวตามรอยพระเดชพระคุณหลวงปู่ในการสร้างบำเพ็ญสมณธรรม
ของ
สั่งสมบุญ
ด้วยมหา
สร้างบารมี โดยทุ่มชีวีเป็นเดิมพัน
ก รุณา
ท่านจึงเป็นดั่งแสงธรรมที่จะนำพาสรรพสัตว์ให้ก้าวพ้นวัฏสงสาร เป็นดังต้นแบบผู้องอาจ สง่างาม ให้ลูกหลานได้กราบไหว้บูชาด้วยความเคารพศรัทธาล้นใจ